ครับส่งงานอีกคันนะครับ กับรถเก็บสภาพเดิม เก็บสภาพเดิมแต่คือแอบทำทรงแต่งทรงบ้างนิดหน่อย อ่ะอย่างที่เห็นกันเลยครับ เดี๋ยวลองมาไล่ดูทีละชิ้นกันไปก็คือ กับเปลือกชุดสีแต่งนะครับ เคคัลเลอร์ นะครับ เปลือกชุดสีแต่งแบบยกสวมท้ายยกสวมเหมือนกันแต่ว่า body คือเน้นเน้นใช้ body ให้มันครบเหมือนเดิม มีถังน้ำมันมีเดิมอะไรปกติ นะฮะจัดสภาพด้วยกันด้วยการเปลี่ยน swing arm นะฮะเป็นของเซวิโก้ นะตัวนี้มาก็มีล้อแม็กพ่นสีใหม่เก็บใหม่หมดทุกอย่าง ดูเอาตามที่เห็นเลย สภาพแบบนี้เก็บเดิมแบบนี้ใครอยากได้แบบนี้ใครชอบแบบนี้ก็จัดเอาเนี่ยเอา ดูเอาฮะตามซื้อนี่มายางก็เปลี่ยนให้ใหม่หมด อะไรหมดปั๊มเปิ๊มเก็บรายละเอียดให้หมดเรียบร้อย ถ้าชอบแบบนี้ก็ทักมาแล้วกันครับงานแบบนี้ นะมาดูฝั่งนี้อ่ะ อ่ะลองมาดูฝั่งนี้ เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ เก็บกันให้เห็นเลยอย่างเงี้ยครับเก็บให้รายละเอียดให้ มีสายเดิมอยู่เยอะ ชอบกันแบบนี้ก็ทักมาแล้วกันนะครับอันนี้คือผมส่งงานให้ลูกค้าก่อนลูกค้าเอามาทำนะครับนี่ตัวนี้ ลองดู รายละเอียดทักเฟซมานะครับมงคลชัยศรีชโยนะครับถ้าใครอยากได้งานแบบนี้โอเคครับขอบคุณมากครับผม